สวัสดีครับนายหน้าอสังหา ฐิติครับ สำหรับผู้สูงอายุนะครับที่อยากจะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ไม่รู้นะครับว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับวันนี้นะครับผมมีคำแนะนำดีๆมาฝากท่านสวนะครับสำหรับการเริ่มต้นเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับติดตามกันนะครับ ข้อแรกที่ผมอยากแนะนำนะครับก็คือว่าหาความรู้ครับหาความรู้เกี่ยวกับการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นนายหน้าเขามีหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับมีความรับผิดชอบอะไรกันบ้างนะครับเขาเริ่มต้นทำงานกันยังไงนะครับจนกระทั่งไปปิดจ็อบเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างเนี่ยนะครับให้หาความรู้พวกนี้นะครับให้ได้มากที่สุดเลยนะครับแล้วถ้าท่านได้ความรู้มากที่สุดนะครับท่านก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจนะครับในการทำงานเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วถามว่านะครับไอ้ความรู้เกี่ยวกับนายหน้ามันจะหาที่ไหนได้บ้างนะครับหนึ่งนะครับก็ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับใน YouTube เนี่ยแหละครับมีกูรูมากมายนะครับที่เขามาให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไว้เยอะแยะเลยนะครับแต่ถ้าไม่รู้นะครับว่าจะไปดูช่องไหนดีนะครับก็ติดตามช่องนี้นะครับนายหน้าอสังหา ฐิติเนี่ยนะครับผมให้ความรู้ไว้ในหลายๆแง่หลายๆมุมเลยครับแม้กระทั่งนะครับกลโกงต่างๆนะครับที่ท่านจะต้องเจอนะครับในอาชีพนายหน้าเนี่ย ผมก็มีบรรยายไว้ให้เหมือนกันนะครับลองติดตามดูนะครับ2ก็คือนะครับ ไปอบรมตามสถานที่ต่างๆที่เขาเปิดรับสมัครเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับมีหลายที่นะครับที่เปิดรับสมัครนะครับสอนการเป็นนายหน้าเนี่ยนะครับหลายที่เลยนะครับทั้งที่เสียสตุ้งสตางค์แล้วก็ไม่เสียสตุ้งสตางค์เนี่ยนะครับเราสามารถจะไปค้นหาข้อมูลพวกนี้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับค่อยๆค้นหาไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราชอบตรงไหนเราลองโทรไปคุยกับเขาก่อนนะครับว่า สิ่งที่เราอยากได้กับสิ่งที่เขาจะสอนเนี่ยมันตรงกับเราหรือเปล่านะครับถ้าตรงกับเราเราก็ไปเรียนนะครับ คำแนะนำที่2ที่อยากแนะนำนะครับหลังจากที่ได้รับความรู้มาแล้วนะครับการเป็นนายหน้ามาแล้วเนี่ยนะครับจะเริ่มต้นหาลูกค้าเนี่ยครับจะเริ่มต้นยังไงนะครับผมแนะนำนะครับ2วิธีนะครับง่ายๆนะครับสำหรับผู้สูงวัยนะครับอย่างแรกนี่นะครับก็นี่นะครับบอกไปเลยนะครับสมาชิกในครอบครัว เขาเรียกอะไรลูกหลาน เพื่อนๆนะครับคนรู้จักเนี่ยประกาศไปเลยนะครับว่าลุงกับป้าตอนนี้แบบเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แล้วนะครับถ้าสนใจอยากจะฝากขายบ้านขายที่ดินคอนโดก็บอกป้าบอกลุงนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับรู้จักใครว่าเขาจะขายบ้านเขาจะขายคอนโดเขาจะขายที่ดินก็มาบอกลุงกับป้าก็ได้นะครับหรือวิธีที่2นะครับถ้าลุงกับป้าเลยนะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆเราออกไปวิ่งออกกำลังกายนะครับเราก็ลองสังเกตนะครับว่าบ้านไหนเนี่ยเขาติดป้ายขายบ้านกันไว้บ้างนะครับเราก็ลองโทรไปคุยนะครับโทรไปคุยกับเจ้าของบ้านเขานะครับแนะนำตัวว่าตอนนี้ลุงหรือป้าเนี่ยนะครับเป็นนายหน้าแล้วนะครับอยากจะมาฝากขายกับป้าหรือเปล่านะครับใช้วิธี2วิธีนี้นะครับง่ายๆนะครับไม่ต้องไปทำวิธีอะไรที่มันแบบยากๆเลยนะครับเรา2วิธีนี้ก่อนนะครับใช้2วิธีนี้ก่อนนะครับจนชำนาญแล้วค่อยไปหาวิธีใหม่ๆนะครับ คำแนะนำที่3นะครับเกี่ยวกับการเริ่มต้นเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยลูกค้ารายแรกนี่นะครับเราควรจะให้ทำสัญญาปิดเลยหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกนะครับถ้าทำสัญญาปิดได้นะครับตั้งแต่ลูกค้ารายแรกเนี่ยดีมากๆเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าไอ้สัญญาปิดเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะผูกมัดกับตัวเจ้าของทรัพย์นะครับเจ้าของบ้านเจ้าของคอนโดหรือเจ้าของที่ดินที่เราไปรับงานมากๆนะครับในขณะเดียวกันนะครับเจ้าทรัพย์เหล่านี้เขาก็รู้นะครับลุงกับป้าที่มาของานเขาเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นนายหน้ามือใหม่นะครับประเภท ใหม่ๆจริงๆเลยนะครับไม่เคยขายอะไรมาก่อนเนี่ยนะครับดังนั้นนะครับมันก็เป็นโอกาสยากนะครับที่เจ้าทรัพย์เหล่านี้นะครับเขาจะให้งานเราขายนะครับดังนั้นนะครับผมแนะนำนิดนึงนะครับพวกเคสแรกๆนะครับบ้านหลังแรกคอนโดหลังแรกที่ดินหลังแรกนะครับอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งไปซีเรียสเกี่ยวกับสัญญาปิดนะครับซีเรียสเกี่ยวกับว่าทำยังไงเราจะได้งานเข้ามานะครับพอได้งานเข้ามาแล้วทำยังไงเราจะช่วยเขาขายให้ได้เนี่ยนะครับมาซีเรียสตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับหลังจากนั้นนะครับขายไปสัก 2-3 เคสแล้วเนี่ยครับโอ้โหตอนนั้นเรามีความรู้ความสามารถมีความมั่นใจนะครับตลอดจนมีผลงานนะครับไปนำเสนอเจ้าของบ้านเจ้าของทรัพย์คนต่อๆไปแล้วเนี่ยนะครับค่อยมาใช้สัญญาปิดก็ยังไม่สายนะครับ ข้อแนะนำสุดท้ายนะครับข้อแนะนำที่4นะครับมีสวหลายท่านนะครับถามว่าเฮ้ย อาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ปัจจุบันเนี่ยยังไหวไหม ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับไหวไม่ไหวนะครับขึ้นกับตัวนะครับลุงกับป้าที่จะมาทำนะครับถ้าลุงกับป้ามีความรู้ความสามารถในเรื่องนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ดีนะครับตลอดจนนะครับทุ่มเทให้เวลากับอาชีพนี้นะครับโอกาสประสบความสำเร็จเป็นไปได้สูงเลยนะครับถึงแม้นะครับตอนนี้เศรษฐกิจมันจะไม่ดีนะครับโอ้โหหลายๆคนเนี่ยท้อแท้หมดกำลังใจแต่ก็ต้องบอกนะครับตราบใดที่บ้านคอนโดที่ดินหรือที่อยู่อาศัยต่างๆเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในปัจจัย4นะครับผมก็เชื่อว่านะครับความต้องการในที่อยู่อาศัยของคนเนี่ยมันก็ยังไม่แปรเปลี่ยนไปนะครับดังนั้นนะครับโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ยังมีอยู่มากมายเลยครับไม่ต้องห่วงนะครับตั้งใจทำงานอย่างเดียวก็พอครับ โอเคครับวันนี้ผมก็มีมาประมาณนี้นะครับถ้ามีคำถามหรืออยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับแล้วถ้าคลิปนี้นะครับท่านชอบนะครับมีความดีความงามอยู่บ้างนะครับก็ขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่วยผมกด Subscribe นิดนึงนะครับยอด Subscribe ผมเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ